強い星の光夢中で見てたようにあなたを見つめ続けたい。
เอาล่ะ ใจร่มๆแล้ว มาเรียบเรียงสถานการณ์กันก่อนนะ ใช่แล้ว ก่อนอื่นเนี่ย เรากำลังเดินเข้าไปในร้านค้าอาวุธนี่นะ การใช้ชีวิตในต่างโลกได้เริ่มขึ้นแล้ว มั้งนะ ไม่กี่ชั่วโมงก่อน ร้านค้าอาวุธยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านอาวุธนะครับคุณชาย
ดูนั่นสิน่าซื้อนะเว้ย
กลิ่นของเหล็กนี่กับหนังนี่ เอาล่ะ เลือกอันไหนดีนะ เอ๊ะ อันนี้ก็แพงชิบหายเลย
นี่นะนายอะการเลือกเครื่องสวมใส่ครั้งแรกสำคัญกับนายมากนะ ให้ฉันช่วยไหม ฉันชื่อรุอิสนะ เป็นพนักงานของที่นี่
ส่วนผมไทจินะครับ ว่าจะซื้อก่อนหนังสักหน่อยนะ ฮะ ถ้ามองดีๆ จะเห็นหูแหลมๆด้วย เป็นเอวหรือเปล่านะ
ไหนไหนไหน
เอ๊ะ อะไรกันเนี่ย
น่ารักจังเลย ผู้ชายมนุษย์ผมดำ
คือว่า คุณลูอิส มัน
ฮะ อะไรเหรอ
กลิ่นหอมจัง ช่างนุ่มนวลดีแท้ เนื้อแค่นี้ก็ตายตาหลับแล้ว แต่ลูกค้ากดอื่นๆ เห็นหมดแล้วนี่นะเซ
รูปร่างของพี่ชายก็แบบนั้นและก็แบบนั้นนะ ถุงมือกับสนับเข่า อยากจะได้ดีไซน์แบบไหนล่ะ
เอ๊ะ รูปร่างที่แท้ก็วัดไซส์หรอกเหรอเนี่ย เฮ้อ <coughs> คือว่า ขอแบบที่ไม่ได้เหมาะกับดาบอย่างเดียว แต่เหมาะกับมือเปล่าด้วย ราคาก็ไม่เกิน9เหรียญเงินนะครับ
อย่างนี้เองสินะ ถ้างั้นแล้วก็ที่เข่าและกำปั้น แล้วก็ข้อศอกใส่สนับไว้จะดีไหมนะ ส่วนตรงปูทจะเสริมตรงสันด้วย ก็ได้หรอกนะ แต่ราคาจะเพิ่มขึ้นนะ
ถ้าไม่แพงเกินก็ไม่มีปัญหาหรอก ต่างโลกเนี่ย ก็เป็นที่ที่ไม่เลวเหมือนกันนะ หืมแมวเหรอ แมวงั้นเหรอ
ผู้จัดการ เจ้านี่เอาเป็นแบบนี้ได้ไหม
ผู้จัดการเนี่ย เป็นแมวงั้นเหรอ ต่างโลกเนี่ย มีแต่เรื่องให้แปลกใจอยู่เรื่อยเลย
จริงสิพี่ชาย เอาอาวุธด้วยไหม
ก็อยากได้อยู่นะ แต่ราคาเนี่ยนะสิ อยากได้ดาบที่ยาวกว่านี้อีกสักหน่อยแต่ว่าใช้เวทมนต์ได้อยู่
ร่างของพี่ชายก็เหมาะสมกับดาบยาวจริงๆนั่นแหละ แต่ว่าเวทมนต์พี่ชายแล้วตัวกระตุ้นล่ะ
ตัวกระตุ้นเหรอ
พี่ชายใช้เวทมนต์โดยไม่ใช้ตัวกระตุ้นเหรอ แต่มันประสิทธิภาพต่ำไม่ใช่เหรอ
นี่หรือว่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดอะเออ ก็ทอแห่งแฮร์รี่พอตเตอร์หยอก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 
ตัวกระตุ้นราคาสุดๆในร้านก็ต้องตัวนี้เลย ถ้ามีเจ้านี่มันก็จะรู้สึกต่างออกไปล่ะ
ยังกับไม้ตีกลองเลยฮะ กระตุ้นลม จากนั้นหลังจากที่ไปซื้อของร้านอาวุธ ก็กลับไปที่กิลด์อ้อหอ
ดูสมเป็นนักผจญภัยขึ้นมาเลย ไม่ใช่หรือยังไงนั่น <laughs>
เอาล่ะ มาลองใช้ Quarter Strike นี้ดูดีกว่า และเพื่อการนั้น ฉันจึงอัพ skill level เป็นเลเวล2 อาวุธดาบยาวเลเวล2 อาวุธดาบยาวเลเวล2 ฉันมักจะรู้สึกได้ถึงหลายอย่างที่เปลี่ยนไปเมื่อฉันได้รับ skill ใหม่ เช่นเสริมกำลังกายสามารถเพิ่ม speed ในการวิ่งได้ในระยะที่รู้สึกได้ ทักษะดาบเลเวล2 ช่วยทำให้ร่างกายมั่นคง และมันทำให้เคลื่อนไหวได้เร็วขึ้น อยากสู้ในต่างโลกในที่สุด มันก็เป็นจริงแล้ว
คือว่าขอเวลาสักครู่ได้ไหมคะ
หลังจากฝึกเสร็จแล้วก็กำลังพักผ่อน เด็กสาวนี้ก็ปรากฏตัวขึ้น น่ารักจัง
คือว่าฉันน่ะ ช่วยคบกับฉันที่เถอะค่ะ
ทันใดนั้นที่ถูกสารภาพรักทันทีก็เป็นแบบนั้นนั่นแหละครับ ไม่เข้าใจเฟ้ย เมื่อกี้หมายถึงยังไงเหรอ
ฉันเพิ่งเป็นนักผจญภัยเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ
อย่างนี้เองสินะ หมายถึงแบบไหนเองเหรอ ในฐานะนักผจญภัยเหรอ
และฉันก็ให้เห็นการทดสอบที่ลาปาลองแล้ว ฉันเข้า
และฉันก็ได้เห็นการทดสอบที่ลาปาลองนั่นนะคะ ทักษะดาบที่ยอดเยี่ยมบวกกับเวทมนต์ที่ทรงพลัง มันทำให้ฉันสงสัยนะว่า คุณเป็นมือใหม่เหมือนกับฉันแน่เหรอ
น่าสิจ้าแม่หนูน้อย
ถ้าฉันมีอย่างคุณอยู่ในปาร์ตี้แล้วก็ มันน่าจะแข็งแกร่งน่าดู ฉันคิดอย่างนั้นนะคะ
นี่สินะ เหตุผลที่เธอพูดแบบนั้นออกมาน่ะ ใช่ใช่ไหมะ
ขอโทษด้วยนะคะ ที่เล่าเรื่องแบบนั้น
เปล่าหรอกที่เธอเชื่อใจก็ดีใจอยู่หรอกนะ อะไรกันเด็กคนนี้ พูดตามตรงว่าน่ารักสุดๆไปเลยล่ะ ก็น่าเสียดายอยู่หรอกนะ ที่ไม่ใช่คำสารภาพรักนะแต่ว่า ที่นี่นะ คือต่างโลก ผมน่ะยังไม่เชื่อใจเธอหรอกนะ เป็นที่ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หากลดการระวังตัวลง เรื่องราวมันสวยหรูเกินไป แต่ทำไมฉันถึงไม่ติดว่าเธอกำลังโกหกอยู่นะ ตัวอย่างเช่นเหตุจูงใจที่แท้จริง ทั้งๆที่ในห้องนี้ก็มีคนที่เก่งกาจกว่าตั้งเยอะหลายคน แล้วทำไมถึงเป็นผมล่ะครับ
คุณไทจินะไม่ได้เป็นอดีตอัศวิน หรือทหารรับจ้างสินะคะ
เรื่องนั้นถึงจะจริงอยู่แต่
ถึงคุณจะยังไม่มีประสบการณ์ แต่คุณก็ยังแข็งแกร่งขนาดนั้น ฉันก็อยากจะติดตามคนที่แข็งแกร่งแบบนั้นจะจังนะ ใครที่เห็นคุณก็คิดแบบนั้นทั้งนั้นค่ะ
ยายเด็กนี่ซ่อนอะไรเอาไว้อยู่กันนะ
เด็กคนนั้นไม่ได้เป็นอะไรหรอกเชื่อถือได้ ข้ารับประกันเอง
ลุงอูส
เด็กนั่นเป็นมือใหม่จริงๆ เด็กนั่นนะมีทั้งความรู้และ skill ก็ปัญหามากมาย เลยด้วยซ้ำและอีกอย่าง อย่าสงสัยเด็กเหลาที่มีอายุน้อยกว่าเองสิวะ
ตามที่คุณอุสว่าเลยค่ะ เจอนะคะ นะคะ
เอ้ย เข้าใจแล้ว โทษทีนะ หายสงสัยเมื่อกี้
ว้าว
เพราะฉันไม่เคยมาที่นี่มาก่อน ฉันเลยระวังตัวมากไปหน่อยนะฮะ เข้าปาร์ตี้แล้วก็ต้องแนะนำตัวสินะ คงสบายใจได้แล้วล่ะ ฉันไทจิ
เมาค่ะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ขอโทษนะครับท่านผู้ชม มี spoil มาแค่นี้ รอติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ